ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ ถึงเราจะหยุดไม่ได้เด็ดขาดก็ขอให้หยุดเอาไว้ด้วยการเจริญสติ ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียกไปด้วย เป็นเรื่องของเราทุกคนที่จะต้องศึกษาตัวเราแก้ไขตัวเรา ปรับปรุงตัวเราไม่ใช่ว่าไปนึกไปคิดเอา มีเรื่องเดียวนี่แหละ ที่จะต้องเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางคือทำใจของเราให้อยู่ในความบริสุทธิ์อยู่ในความหลุดพ้น อยู่ในความสะอาด ทำได้บ้างไม่ได้บ้างล้มลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ ปรับปรุงตัวเราใหม่เพียงแค่การเจริญสติ พวกเราก็ทำกันไม่ค่อยจะได้ต่อเนื่อง ทำกันได้นิดๆหน่อยๆส่วนศรัทธาความเชื่อ มั่นในพระรัตนตรัยเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรมการฝักใฝ่ ในการทำบุญในการให้ทานตรงนี้มีเป็นพื้น ฐานกันหมดทุกคนจะมีมากมีน้อย เราก็ มาทำมาสร้างมาสานต่อ การเจริญสติความรู้สึกตัว เป็นลักษณะอย่างนี้ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างนี้ ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พยายามดู ยิ่งไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็ยิ่งเพิ่มทำความเพียร แต่ละวันแต่ละวันแต่ละเวลาจนทุกขณะลมหายใจเข้าออกจนทุกขณะจิต มันพร่ำสอนตัวเรา แสวงหาใจแสวงหาเราให้เจอ การเจริญสติ รู้จักลักษณะของสติ รู้จักเอาสติปัญญาไปใช้ จนกลายเป็นปัญญาจนกลายเป็นมหาปัญญา แล้วจนกลายเป็นปัญญาปกติ ในระดับวิมุตติสมมุติ เพียงแค่ ระดับสมมุติ เราก็พยายามดำเนินทำหน้าที่ของเราให้ดี แต่ละวันเรามีความขยันหมั่นเพียรเรามีความรับผิดชอบ เรามีความเสียสละฝักใฝ่สนใจแก้ไขใจตัวเอง ถ้าเราไม่เห็นใจเราก็แก้ไขใจเราไม่ได้ ส่วนมากก็ความคิดที่เกิดจากใจหรือว่าความเกิด เขาปิดกั้นตัวเองเอาไว้ซึ่งเป็นกิเลสละเอียด ส่วนมากก็ มีตั้งแต่การแสวงหา ความดิ้นรนแสวงหา ทับถมดวงใจเอาไว้ ไม่ค่อยเอาออกในหลักธรรมท่านให้คลาย ให้คลายให้คลายให้เอาออกจากใจของเราให้มันหมด แล้วก็ดับความเกิด จะเอาจะมีจะเป็นก็เรื่องของสติปัญญาเข้าไปบริหารเข้าไปทำหน้าที่แทน ทำของยากให้เป็นของง่ายทำของง่ายก็ยิ่งง่ายเข้าไปอีกให้ใจของเราอยู่ในบุญ ทำกายให้เป็นบุญทำใจให้เป็นบุญ ทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระ เจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆทำความเข้าใจกับสมมุติทำความเข้าใจกับวิมุตติสมมุติในร่างกายของเรามีอะไรบ้างที่ท่านบอกว่าธาตุสี่ขันธ์ห้า มีวิญญาณเข้าไปครอบครอง วิญญาณในกายของเราเป็นลักษณะอย่างไรหรือว่าตัวใจนั่นแหละ เป็นลักษณะอย่างไรทำไมเขาถึงเกิด ทำไมเขาถึงหลง เราถ้ายังแยกแยะไม่ได้เราก็ว่าเราไม่หลง ถ้าการเจริญสติของเราไม่ต่อเนื่อง เราก็ว่าเรามีสติมีปัญญาเต็มเปี่ยม แต่เป็นสติปัญญาของโลกียะเต็มเปี่ยม ของโลก ปัญญาเก่า เต็มเปี่ยม ก็อาจจะถูกอยู่ระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วเราต้องเจริญ เราเจริญสติเอาสติปัญญาไปใช้ชี้เหตุชี้ผล เห็นเหตุเห็นผลกิเลสหยาบกิเลสละเอียด อะไรยังตกค้างอะไรยังค้างอยู่อันนี้ส่วนรูปอันนี้ส่วนนาม ที่พวกเราได้สวดได้ท่องกันทำวัดอยู่ทุกวันก็ สวดท่องก็มีแต่เรื่องของกายของเรานั่นแหละ ที่ว่าวิญญาณไม่เที่ยงขันธ์ห้าไม่เที่ยง อันนั้นก็ไม่เที่ยง อันนี้ก็เป็นอนัตตาแต่เราก็มองด้วยตาเนื้อก็เป็นตัวของเราเป็นของของเรา แต่ต้องมองด้วยตาปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา เราก็รู้จักรักษาดูแลเข้าไปจนกว่าเขาจะถึงเวลา ให้เราเดินปัญญาแยกแยะ มองเห็นหนทางเดินให้ได้ขณะที่เรายังมีกำลัง รู้จักสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีให้มีให้เกิดขึ้น ในกายของเรา ศรัทธาของเรามีความเสียสละของเรามี การขัดเกลากิเลสของเรามี การอบรมใจของเรามีการแก้ไขใจของเรามี ก็จะเดินถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วได้ไวขึ้น อย่าไปทิ้งบุญ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตื่นขึ้นมาเราก็พยายามรีบเอาบุญกับตัวของเรา เรามีความขยันหมั่นเพียรเราละความเกียจคร้านเราก็ได้บุญแล้วได้อานิสงส์แล้ว เรามีความเสียสละเรามีความรับผิดชอบใจของเราแข็งกร้าวหรือว่าอ่อนน้อมเราก็รีบแก้ไขปรับปรุงตัวเราแก้ไขตัวเราเป็นเรื่องของเรา มีแต่เรื่องของเรา ส่วนเรื่องภายนอกเราก็แก้ไขด้วยปัญญา มันก็เกี่ยวเนื่องกันหมดนั่นแหละ เกี่ยวเนื่องกันหมดจนกว่าจะหมดลมหายใจ เราก็มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง มีครอบมีครัว เราก็ทำความเข้าใจ บริหารด้วยพรหมวิหารบริหารด้วย สติด้วยปัญญายิ่งเรามาอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่าน อยู่กันคนละทิศละที่ละทาง มาอยู่รวมกัน ความสมัครสมานสามัคคีมีหรือไม่ ความเสียสละ เอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขา รู้จักการยังสมมุติให้เกิดประโยชน์ ละความเกียจคร้านออกไป มีแต่ความขยันหมั่นเพียร เราการกระทำของเรามีอานิสงส์ก็จะส่งผลให้เราได้อยู่ดีมีความสุข ก็พยายามกันทั้งพระทั้งชีอย่าพากันเกียจคร้าน ให้พากันขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียรขัดเกลากิเลสขยันหมั่นเพียร ทำความเข้าใจขยันหมั่นเพียรทางโลกทางสมมุติ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข ให้รู้จักวิธีการแนวทางเรารู้จักวิธีแล้วไปรีบทำการเจริญสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้นะรู้ไม่ทัน สติของเราพลั้งเผลอเริ่มใหม่ สติของเราขาดตกบกพร่องได้อย่างไร รู้ไม่เท่าทันการเกิดของใจ รู้จักใช้อะไรคือสมถะ อะไรคือวิปัสสนา อะไรคือหนทางเดินที่ท่านบอกอริยมรรคในองค์8หนทางอันประเสริฐ อะไรคือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกที่แท้จริงเห็นถูกระดับสมมุติวิมุตติ มันมีหมดนั่นแหละมีหมดอยู่ในกายของเราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน ถ้าไม่สอนตัวเราแก้ไขตัวเราแล้วไม่มีใครจะสอนตัวเราได้ใช้ตัวเราได้นอกจากตัวของเรา อยู่ด้วยกันก็อาศัยกันได้ระดับของสมมุติเท่านั้นเอง อีกสักหน่อยก็ต้องได้พลัดพรากจากกัน อีกไม่นาน อีก คนเราอายุไขไม่เยอะ ไม่เกิน100ความตายมีกันทุกคนเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ไม่ตายช้าก็ตายเร็วถ้าถึงวาระเวลาถ้าไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ไปถ้าถึงเวลาเอาอะไรมาฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่ ให้รีบดำเนินเชื่อขณะที่กำลังกายของเรายังแข็งแรงอยู่ อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวร้อนนักหนาวนัก ขี้เกียจนักอยู่นี่ใช้การไม่ได้ เราต้องแก้ไขตัวเราทันที เอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา